เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผม BBQ Gamer อีกครั้งนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Unite กันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่มันปรับ patch ใหม่มาแล้วก็มีการ buff ขึ้นมานะครับ Pikachu ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โดน buff ไปด้วยนะครับผม โดย move ที่เขาได้ buff มาก็จะเป็น Thunder นะครับ อันนี้เลยนะฮะ ซึ่งมันจะเพิ่ม damage ในการโจมตีศัตรูขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็อีก move หนึ่งก็จะเป็น Volt Tackle นะครับ อันนี้เลย move อันนี้ก็ Pikachu จะกระโดดเข้าใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็โจมตีศัตรูทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะ ก็เพิ่ม damage เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่มัน buff มาเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เล่นให้ทุกคนดูเลยนะครับ ว่า move เนี่ยมันแรงขึ้นสักแค่ไหนมันจะเก่งขึ้นมากหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นสาย Thunder แล้วก็ Thunderbolt นะครับเราจะอัพสายฟ้าคู่มาเลยนะ คือผมจะเน้นแบบทำ damage ระยะไกลดีกว่านะครับ เราจะไม่ไปปะทะกับศัตรูโดยตรงนะ Pikachu อยู่ไหนมาเลย ขอเปลี่ยน held item หน่อยนะครับ เอาเป็นสาย cooldown เลยนะครับ ลด cooldown นะ damage แรงๆหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวจะบางมากนะครับ สายนี้บอกเลยนะครับว่าเราต้องอยู่แนวหลังนะ คอยจ่าย damage ไปเรื่อยๆนะครับ และเกมนี้ใครจะฟาร์มครับเนี่ยลูคาริโอหรือว่าซินเดอเรลนะครับ คือของเราไม่ได้เลือกแบบ speeder หรือว่าตัวฟาร์มแบบเต็มตัวมานะครับ ยังไงมันก็เอาสายอื่นฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ Pikachu Go ได้เวลาลุยกันแล้วครับ จัดไปดิ ใครจะมาเล่นบนกับผม มา เฮ้ย มาสามตัวเลยเหรอ มาสามตัวเลยเหรอ โอ้ยเดี๋ยวผมไปข้างล่างดีกว่านะครับ คือข้างล่างบิสลี่อยู่ตัวเดียวเอาไม่อยู่นะ แล้วก็ลูคาดิโอครับผม ฟาร์มเช่นเคยนะครับ ลูคาดิโอเนี่ยมันยืนเลนมันจะแข็งแกร่งกว่านะ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยเพื่อน เอาเลยเหรอ ฟาร์มก่อนไหมอ่ะ เฮ้ยเพื่อน ช็อตไปดิครับ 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 เรียบร้อยครับ มา นั่นไง กระรอกป่วนมาแล้ว กระรอกป่วนมาแล้ว เฮ้ยเพื่อนเราดังว่ะ เพื่อนเราดังครับ เพื่อนเราดังครับ เก็บก่อน ไอ้เบอร์รี่เนี่ยนะครับ เบอร์รี่เนี่ยมันสามารถเก็บของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะ ช็อตไปดิ ก็ช็อตไปดิ ช็อตไปดิ ตายนั่นน่ะ เกือบไปแล้วเว้ย เกือบไปแล้วเว้ย เอาเหรอ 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 เอาเหรอครับ เอาเหรอครับ ตายดิครับ กระรอกน้อยกลอยใจ ไปไหนเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแป๊บนึง เฮ้ย อุ๊ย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 ถอยก่อนดีครับ ตายแล้วเนี่ย ดังไปดีครับหนึ่งสเต็ปมา โอเค เอามอนเขาให้หมดเลย ช็อตไป ช็อตไป เฮ้ย เขาไปไหนแล้วอะ เขาไม่มาอยู่เลนแล้วเหรอ โอ้โห เขาหนีเลยเหรอ หนีก็ดังดิครับ แล้วยังไงเนี่ย ทำไมมันไปบุกฐานเราตรงนั้นน่ะ เฮ้ย เพิ่งเล่นแน่นอน เพิ่งเล่นแน่นอนครับผม มาแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยกระรอกมากระรอกมา เฮ้ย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  ช็อตไปดิครับ อ้าว ไม่ได้นะนะ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ ตายนะเว้ย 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 มามามาดังก่อน เฮ้ย ไม่มีใครมาช่วย ไอตัวนี้เลยนะครับ มันชื่ออะไรแล้ววะ โอ้ข้างบนเดือด เฮ้ย เหมือนทีมตรงข้ามเขาออกหรือเปล่าอ่ะ เขาไม่ครบคนหรือเปล่าครับ เอาปิกาจูมาแล้วครับปิกาจูของเขามาแล้วนะครับ มาจากไหน มาจากเลนบนหรือเปล่าครับ เฮ้ย ข้างบนเดือดอยู่ว่ะ ข้างบนเดือดว่ะ ดังไปดิครับ ไม่เฝ้าอย่างนี้ก็ดังไปดิครับ เอาเอาไปไหนอะ เอาไปไหนอะ ไปไหนมานี่ก่อน โอ้ย กุ้งหายครับ กุ้งหาย กุ้งอยู่นี่ กุ้งอยู่นี่ นี่ ช็อตไป ไม่มีใครมาเอาเต่าข้างล่างเลยอะ โอ้ยมันบุกข้างล่างแล้ว บุกข้างล่างแล้วฮะ มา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  กระรอก ตบไปหนึ่งที ช็อตไปดิครับ ช็อตไปดิครับ เอาตายเนี่ย ตายเนี่ย ตายนะเนี่ย โอ้ย เอาเลือดก่อนครับ ข้างบนไล่กันยับเลยอะ ไปห่วงที่สองแล้วนะครับ ข้างล่างเราไปบ้างดิ ไปบ้างดิ ไปบ้างดิ เก็บมาได้สิบเก้าแต้มเอง ปิกาจูก็ยังฟาร์มอยู่นะฮะ เอ๊ะ ถอยมา ถอยมา ก็ช็อตไปดิครับก็ช็อตไปดิครับ เอาอะครับ มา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  เอาเต่าดีกว่า เอาเต่าดีกว่า ไม่มีใครมาเอาเลยเราเอาเองก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเขาต้องไปกันฐานข้างบนนะครับเพราะว่าเพื่อนเราดันอยู่อะ เอา ก็ช็อตไปดิครับก็ช็อตไปดิครับ นี่ เรียบร้อยครับ เต่าจะเป็นของใครล่ะถ้าไม่ใช่ของเราอ่ะ นี่เลือดเพิ่มครับผม ไป เอาพึ่งต่อเอายอมแพ้เรียบร้อย <laughs> ยอมแพ้เรียบร้อยแล้วอ่ะเฮ้ยมันยังไม่โอเคเลยอ่ะเล่นได้กี่นาทีเองวะเนี่ยทีมเขาออกไปหรือเปล่าครับเหมือนกับคนไม่ครบนะ มาครับลุยต่ออีกเกมนะเมื่อกี้เหมือนเขาแบบไม่รู้ว่าออกกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าทีมเขาไม่ค่อยพร้อมนะคือมาช่วยกันก็ไม่ได้เต็มที่นะครับโดนบุกยับเลยแล้วก็เขายอมแพ้ไปในที่สุดนะครับ โอ้โหเอาตัวอะไรมาเนี่ย <laughs> ตัวบางๆ attacker งั้นเลยเหรอจัดไปดีครับเอาแบบนี้ผมต้องจัดไอ้ buddy barrier มาแล้วนะ อ่ะจัดตามนี้แล้วกันโอเคก็เปลี่ยนเป็นลูคาริโอคนหนึ่งนะครับนึกว่าจะสาย attacker ทั้งหมดเลยนะ เกมนี้น่าจะมันอยู่นะ ไปครับ Ready go ไป เล่นบนกันอีกครั้งนะครับ มากับซิลเวียนนะฮะ ซิลเวียนดาวกระจาย ยิงดาวรัวๆนะครับ ช็อตไป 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 มา เพื่อนเอากุ้งหรือยังยังไม่เอานะครับ เฮ้ยเขาเอากุ้งเขาเอากุ้งเขาเอากุ้ง ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน ช็อตไปดิครับช็อตไปดิครับ โอ้ยกบกบกบใจเย็นครับพวก ใจเย็นครับ วินเอสพีก่อนนะครับ ช็อตไปดิครับช็อตไปดิครับช็อตไปดิครับ โอ้ยโอ้ยลูคาริโอมันมา โอ้ยลูคาริโอมา อ้าวโดนครับผมกบโดนครับเรียบร้อยครับ นะได้เราครับ ช็อตไปดิ หลบเหรอ หลบเหรอ อ้าว เข้ามาทำไมเนี่ย ตายอะเนี่ย เฮ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้โห ถอยเลยเหรอ ถอยเลยเหรอ โอ้ย อุ้ย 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 <laughs> มันซุ่มอยู่อะ โดนซุ่มอะ ไม่ไปฟาร์มด้วยนะครับ จะคิวนะฮะ อ่ะ จัดไปดิครับ ปล่อยไปก่อน ปล่อยมันไปก่อน ปล่อยมันไปก่อน โอ้ย มาดิ เอามาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อยครับ มาช่วยหน่อยครับ นะครับ นะครับ โอ้โห มันบุกเละเลยว่ะ เพื่อนไม่มาช่วยเราเลยว่ะ ตายแล้วครับ ลูคาริโอ ตายแล้วครับ ตายแล้วครับ ช็อตไป โอ้ ตายยากมากครับ เรียบร้อยครับผม อื้อหือ ไม่ทันนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เราฟาร์มไปก่อน ฟาร์มก่อนดิพวก จะสู้กันไปถึงไหนเนี่ยครับ มาอีกแล้วครับ กบ กบน้อยมาอีกแล้วครับ ช็อตไป โอเค ได้เราอยู่ครับ ได้เราอยู่ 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 ช็อตไปดิครับ โอ้โห เยอะ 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 ช็อตไปดิ โอ้ย ตาย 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 โอ้ย รอดได้ไงวะเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
รอดได้ไงวะเนี่ย ไม่มีใครมาช่วยเลยอ่ะ ข้างบนอ่ะ ไปข้างล่างกันหมดเลยอ่ะ ช็อตไปดิ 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 กบ โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห กบมันหนีได้เหรอพวก กบมันหนีได้เหรอพวก มาดิครับ มาดิครับ มันป่วนจังเลยอะตัวเนี้ย เดี๋ยวเก็บเลเวลก่อนนะครับ ต้องไปรีบร้อนกับมันครับ ข้างล่างเราก็บุกยับ บุกแลกกันนะครับตอนนี้นะ เฮ้ยมันเอาโรตอมว่ะ ไม่น่าจะทันนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ โอ้โห โอ้โห ช็อตไปดิ อันติเมตผมยังไม่มาเลยอะ อ่ะเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน เพื่อนช่วยหน่อยดิ ช่วยหน่อยดีครับ ช่วยหน่อยดีครับ กลับบ้านก่อนดีกว่าวะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ เพื่อนไม่มาช่วยกันเลยอ่ะ โดนบุกยับแล้วนะครับ นี่มันจะตายแล้ว มาแล้วครับอยู่ในหมู มันต้องโดนแล้วว่ะมันต้องโดนแล้วว่ะจังหวะนี้นะ มันต้องโดนแล้วว่ะ มันต้องโดนแล้วว่ะพวก มันต้องโดนแล้วว่ะ แมมมอสครับแมมมอสครับ โอเคสวยงามครับผม มาเอาเต่าข้างล่างไหม เฮ้ยเอาเต่าข้างล่างมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
Nope.
มา มันเอาเต่าอยู่มันเอาเต่าอยู่ ช็อตไปช็อตไป ช็อตไปมาดิ เอาเต่าครับได้เลเวลนะครับโอเคสวยงามครับ โอ้โหเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยเหรอ เยอะเลยเหรอ ช็อตไปดิช็อตไปดิ นี่ เฮ้ยขอบอลหน่อย <laughs> บอลไปไหนหมดวะเนี่ย บอลไปไหนหมดเนี่ยครับ ข้างบนเละเลยอะข้างบนยับเลยอะ มามามาข้างบนต่อครับ ปึ้ม ช็อตไปดิครับช็อตไปดิครับ ดูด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 มาแล้ว โอ้โห ถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหมันแสบมากครับไอ้ตัวนี้นะ โดนแล้วครับโดนแล้วครับเรียบร้อย อ่าเพื่อนเรา ได้โรตอมด้วยนะครับ ช็อตไปดิครับเรียบร้อยครับผมหมด ไปไปไป เฮ้ยโรตอมไปแล้วครับ วิ่งกันยาวๆครับ เอายอมแพ้แล้วเหรอ อะไรเนี่ย ทำไมยอมแพ้กันอีกแล้วอ่ะเฮ้ยแล้วมันกดผมยับเลยนะแล้วมายอมแพ้ได้ไงครับเนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเล่นไปสองเกมนะครับฝั่งตรงข้ามก็ยอมแพ้หมดเลยนะ อย่างที่ผมบอกครับผม Pikachu สายนี้คือมันต้องยืนหลังเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่มาช่วยเราเนี่ย ตัวเราเนี่ยทำอะไรได้ลำบากมากนะครับ เลเวลก็เก็บช้าโดนศัตรูเนี่ยกดยับยับเลยแบบเมื่อกี้นะครับผม แต่ว่ายังดีที่ทีมเรานะครับ ดันฝั่งข้างล่างด้วยไงนะฮะ คือเขาดันฝั่งบนกดผมก็จริง แต่ว่าด้านล่างก็โดนเละเหมือนกันนะครับ ก็โอเคอยู่นะฮะ skill แรงๆ move แรงๆกันไปนะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวกันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับ